สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูพิกุลค่ะ ในสัปดาห์นี้ เราจะมาเรียนรู้หน่วยอาเซียนค่ะ เด็กๆมาดูนะคะอาเซียน เด็กๆจะได้รู้จักว่าประเทศอะไรบ้างที่เป็นสมาชิกในประชาคมอาเซียนนะคะ ดูซิ มีทั้งหมด สิบ ประเทศค่ะ ได้แก่ประเทศพม่า ประเทศไทย ประเทศกัมพูชา ประเทศสิงคโปร์ ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศลาว ประเทศเวียดนาม ประเทศมาเลเซีย ประเทศฟิลิปปินส์ และ สุดท้าย ประเทศบรูไนค่ะ มีทั้งหมด สิบ ประเทศค่ะ วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งประชาคมอาเซียนขึ้นมาก็ ประกอบด้วย สามเสาหลักนะคะ เสาที่หนึ่งก็คือเป็นการเมืองนะคะ เพื่อการเมืองและความมั่นคงนะคะ เพื่อให้ ทั้งสิบประเทศเราอยู่กันอย่างมีความสุขสงบสุขนะคะ ไม่มีการสู้รบ ส่วนข้อที่สองก็คือทางด้านเศรษฐกิจก็เพื่อให้เกิดการรวมตัวกันทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ความสะดวกในการติดต่อสื่อสารในการค้าขายระหว่างกันนะคะ ส่วนเสาที่สามก็คือ เป็นประชาคมแห่งวัฒนธรรมนะคะ ก็ทำให้ทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ มีการช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ เป็นสังคมแบบเอื้ออาทรนะคะ ในการจัดตั้งประชาคมอาเซียนนะคะ เราก็จะมีการจัดทำสัญลักษณ์ขึ้นมานะคะ เพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ของประชาคมอาเซียนนะคะ ก็คือธงอาเซียนนั่นเองนะคะ ธงอาเซียนจะมีสี่สีด้วยกันนะคะ สีแดงก็หมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า ส่วนสีน้ำเงินก็หมายถึงสันติภาพและความมั่นคง สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ ธงอาเซียนจะมีพื้นเป็นสีน้ำเงินนะคะ ส่วนสีเหลืองที่เป็นเส้นๆนะคะ อยู่ตรงกลางสีแดงนั้นนะคะ เปรียบเสมือนรวงข้าวนะคะ เพราะว่าประเทศทั้งสิบของสมาชิกประชาคมอาเซียน กินข้าวเป็นอาหารหลักค่ะ ตรงกลางนั้นก็คือรวงข้าวสิบรวงนะคะ มัดกันไว้นะคะ เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของสิบประเทศนั่นเองค่ะ งานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆ เอากระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นค่ะ แล้วก็เขียนตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ลงบนกระดาษ เอ สี่ ให้เต็มเลยนะคะ ครูพิกุลอยากรู้ว่าเด็กคนไหนที่เขียนเลขหนึ่งถึงเลขสิบได้บ้างนะคะ ดูซิ เขียนมาอวดครูพิกุลกับคุณครูนกดูนะคะ เดี๋ยวครูพิกุลกับคุณครูนกจะช่วยให้กำลังใจในการเขียนของเด็กๆค่ะ ไปละค่ะ รักนะคะ บ๊ายบาย